นี่เราขี่มอเตอร์ไซค์กันมากี่กิโลนะ
โอ้โหแค่
ใช่ปะ นะฮะ
เออถูกแล้ว
เฮ้ยมีนี่ช่องออกไปหน้าเฟซดิ
มีปลา <laughs> ใครได้ รถตักอะ มันขึ้นตาไปกระผักไง โอ้แจ๋วเลย ไปดูหน่อยดูหน่อยหาเผาสองตัว
คอกเปล่า
คอกกันดิ
ของตุ้ยนี่ว่ะ
เอ้ยท้องป่องนี้มันไม่ใช่คอกแล้ว
คอกเปล่าก็ตีผ้าคอกมา
ไม่ใช่คอกแล้วมันตามแล้วลูกปลา โถ่เอ้ยเรียบร้อยน่าจะคอกแล้วว่ะ
ใช่ไหม
เฮ้ยมันอ้วนจังท้องป่องด้วย
เออ
มันไล่กินลูกปลาไม่ใช่คอกเนี่ย
คอก
ใช่ไหม
ท้องป่องเกินนะ
นอกกำกิน
คอกหัวมันต้องโตกว่านี้ดิ
เออ ไม่ใช่
มันตัวผู้
ดูเจียวให้หน่อยดิมีเจียวป่ะ
เฮ้ยไม่ใช่
นี่ถุงอะไรเนี่ย
นี่เราขี่มอเตอร์ไซค์กันมากี่กิโลนะ
โอ้โหแค่ เมื่อยตูด
เดี๋ยว นะเมื่อกี้ทำหน้ายังไง
บอกไม่ถูกครับว่ากิโล
นี่แหละปลาตัวนี้เท่านั้นแหละ ปลาตัวนี้ก็8สมมติ80 โลก็80 โลแหละ
ดูเหยื่อนะครับดูเหยื่อด้วยครับ
โอเค ขอบคุณครับ แอบไปตีตอน กำลังคุยเพ้อๆ
ที่มันปวดนั่นมันไม่กัด
นี่
ตีดิ
มิ้น
กัดตัวนี้ละหาตึง ตู้ใต้มันจะคล่อง ทำตรงนี้ค่ายดีกว่าใส่ตู้ล้อขาย
แทบจะง่ายท้องทำนี่ของเราจะแกะลายแกะเองเลยเจ้าแกะเบืองตังแกะไม่ได้ดังใจ
ต้องแก้ลายต้องทำล้นๆเงี้ยดี
ไม่เอาแกะให้มันมี
ทาซี่หน่อย
ก็แกะให้มันเป็นวาดสีได้ผมเป็นคนไม่มีฝีมือในการวาดลายไง
มันหนัก อุ้ยไกลกว่าเขาเลยกู
ป๊อป
ไปกัดอันนู้นก็ไกลดิมันกัดใกล้ๆดิ
ไม่ ใส่ตูดยั่วใจเหรอเด้อ
มันจะพ่องไหมฮะ
มาที่หลังเราสังเกตเวลาหมามันกัดคนท้ายเห็นไหม มันก็คงงงอะไรล่นไส้วะ
นู่น
โอ้ลมพาออกโน้นเลย
หน้าของน้องมิ้น ไอ้กัดตูดแม่งเลย
ทำไม เก่งมือรอแล้วเนี่ย
ใช่ปะ นะฮะ
เออถูกแล้ว
เฮ้ยมีนี่ช่องออกไปหน้าเฟซดิ ยอกง่าย
<laughs> เมื่อกี้ผมไม่เอาโทรศัพท์มาไง
ของหนู
อ๋อไง ได้คนละตัวแล้วต้องติดตามคนละติดตามนะโอเคนะ คลิปนี้ผม5ตัว <laughs> 1 2 3 4 5คนละตัวละตัว